สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ miquella ก็จะพามาดูเบื้องหลังการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอใหม่ของ MXFRUIT และสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือ เล็บน้องเล็บไม่สวยเลยตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำเล็บพร้อมกันนะคะ แล้วก็เราไปดูกันว่าทำเล็บลายอะไรสีอะไรจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ นี่เราก็ถึงร้านทำเล็บกันแล้วนะคะ Open for business ไปลุยค่ะก็คือเดี๋ยวเชลก็จะทำก่อนนะคะ แล้วก็มิก็จะนั่งให้กำลังใจ rochelle อยู่ตรงนี้ เชลทำเล็บสู้ๆเชลทำเล็บสู้ตายเชลทำเล็บไว้ลายเชลสู้ตายเล็บสวยสู้ๆเนี่ยนั่งเป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเชลทำเล็บออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็miquellaทำเล็บออกมาจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำเล็บเลยค่ะตัวช่างทำเล็บนะคะ ก็คือพี่ปิงปองนะคะ รู้จักกันสนิทกัน ก็คือยังไม่ได้ทำเล็บเลย ช่างเอ่อควานให้มาช่วยซื้อถุงมือนะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะไปปฏิบัติภารกิจนี้ให้ช่างทำเล็บของเรา นี่ช่างก็ได้ถุงมือเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
Aura nails.
โอ้ย
I think so. ตอนอย่าเลยอย่าเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยดูตอน finish look เนาะ
It yeah let's go to skip to the after เลย
มัน skip to the good part
Skip to the after.
ต้องจัดข้าวให้คุณ rochelle ได้ทานให้ได้
ก็มันไม่มีมืออ่ะ
อืม ช่วยกันแดะอืม คือเป็นคนมีน้ำใจ
Thank you.
ใหญ่ไหมอืม
อย่าเยอะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใกล้ละใกล้สู่ความเป็น
ต้องทำนิดนึง
เออ
She feel like a body.
Yeah. She a little baddie. She a little boo thing.
She my little boo thing. Shawty got a fan. Shawty became mood swing.
Let me see your nail. Yeah, yeah. Okay, bye bye. Bye bye. I will miss you. Bye bye. คิว miquella แล้วค่ะ มา โอ๊ย
ย
ร้อน ยอั
งแกเจ็บปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บ
เรามาดูกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ติด
โอเคแล้วนะคะ มาถึงช่วง เลือกอะไรนะคะ และดู มีกี่พันล้านสิ่ง นี่ไม่ใช่กล่องเดียวนะคะ สองสามค่ะ สามกล่องค่ะคุณพี่ เดี๋ยวมาดูนั้นนะคะ ตอนนี้เล็บเป็นประมาณนี้ น่ารัก มี detail นี่มีหัวใจ ตัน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  ทุกคนดู Oh my god Oh my god มันซึ้งใจแบบแทงแทงตาบอดได้เลยอะแต่เองแบบ อย่างเงี้ย เลิศมากอุ๊ยขอบคุณนะคะสวย Love you นะ นี่นะคะเดี๋ยวจะฝากร้านไว้ให้นะคะ Nailish Room นะคะ ใครสนใจสามารถมาทำกันได้นะคะ เจ้าของร้านใจดี น่ารัก <laughs> เราไปดูกันต่อนะคะว่า miquella จะทำอะไรอีก
ไป
ความยากอย่างแรก กับเล็บใหม่ ก็คือใส่รองเท้ากลับบ้าน โอ๊ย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 กลัว เอ๊ะก็ได้อยู่ อ่าโอเค เป็นการมัดที่ลำบากที่สุดในชีวิต ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ข้างล่างผ่านไป มา ขำสภาพตัวเองเหมือนกันนะ เออ มาว่ะ มาว่ะ โอเค ได้แล้ว
Two thousand years later.
เย้ เรียบร้อย ไปแล้วครับเพื่อนๆ มากันตั้งแต่ยังมีแสง
เดี๋ยว <laughs> มึงถ่ายไม่ได้
ตอนนี้มืดแล้วค่ะทุกคน มืดแล้ว ไปกันต่อจ้ะ
สวัสดีค่ะก็อยู่กับห้องรายการมิเคล่า
นี่นะคะ Backstage of ที เอ็ม ซี Countdown นะ
ยองเซโย됐습니다
อืม
아,
สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็น เอ ล ซี
네, I, I can uh,
Uh, you can speak Thai?
No.
Oh, really? You speak English?
No.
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 Oh, 알겠습니다.
알겠습니다.
안녕하세요.
안녕하세요.
괜찮아.
땡땡
닝닝.
I'm okay, I'm fine. 괜찮아, 괜찮아, 땡땡땡땡.
เรียนจบจากโรงเรียนสอน
เพิ่งเสร็จจากงานแถลงข่าว ที เอ็ม ซี ก็นี่ค่ะ มาร้านถักเปียต่อนะคะ เปียประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณแม่
สองถึงสามชั่วโมงค่ะ
สองถึงสามชั่วโมง
เดี๋ยวหนูไปแปะไซส์ยาวอันนี้ไซส์ยาวคือไซส์นี้เลยไซส์ยาวนะออกมาเซ็กซี่
ฝากด้วยนะคะคุณแม่
บ๊ายบายนะทุก
จะเอาอะไรโทรมานะ
ได้บ๊ายบาย
เจอกันนะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ
คุณแม่บอกดูซิความยาว ยังไม่ถึงปลายผมเลยค่ะ เมื่อกี้ที่แพนกล้องไป บอกคุณแม่นะคะ เกิดมาในชีวิตไม่เคยผมยาวขนาดนี้มาก่อนเลยคุณแม่ แล้วดูผมจริงเราโอ้ขณะนี้เป็นเวลา <laughs> ขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสามสิบสี่นะคะ ใกล้เข้าสู่ความจริงแล้ว แต่เราจะยังไม่ให้ดู Final Look นะคะ เพราะเราจะให้ดู Finish Look ไปพร้อมๆกัน โอเค โอเค ตอนนั้นมันดึกมากนะคะ ก็เลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วกันนะคะ ว้าว อุ๊ย หลับมาตื่นปุ๊บสวยเลย
งงอ่ะ
งงอ่ะ เลิศเลิศเลิศ พรุ่งนี้เหรอคะ เออไม่อยากพูดถึงมันเลย เฮ้ยทำทรงอย่างนี้มันก็น่ารักนะ
เออมันเลี้ยงผมมาข้างหน้าให้หน่อย
ได้ค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวยไหมแม่ สวยไหมคะ ทำผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แปลงโฉมมาตั้งแต่เล็บนะคะ กับผมนะคะสำหรับเอ่อ เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะ ฝากไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆด้วยนะคะ ว่า เอ็ม วี ใหม่ของ MXFRUIT จะเป็นยังไง ก็เปลี่ยนลุคกันแบบ สุดยอดมากเวอร์วังอลังการมากเข้าใจปะก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของพวกเรา MXFRUIT ด้วยนะคะ เจอกัน vlog หน้านะ บ๊ายบาย Make me smile Make me
ไม่ใช่
Make me lose my
ก็ให้เบิกอย่างเงี้ย
Make me
ไม่ได้อุตส่าห์ว่าทางนั้นว่าจะว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมา
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เลิกก่อน ไปแล้วค่ะทุกคน
มันมาไง
คือเอางี้นะทุกคน มันไม่ได้แค่สวยแล้วจบ
เออ
มันมีต้องกลับบ้านไงคะทุกคน นี่ไม่ใช่ผ้าพันคอนะคะ
แล้วหลัง แล้วหลังจากนี้คุณก็ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้จนกว่าเอ็มวีคุณจะปล่อย
ผมดิฉันอะฉันว่าฉันก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้
ไม่ใช่คำแนะนำของฉัน
ช่างไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าชีวิตเราต้องสู้
ชีวิตเราต้องเออ
ชีวิตเราต้องไปต่อ
เป็นชีวิตเราต้องทำอ่ะ
ช่างไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ
ที่เราต้องทำ
แต่ว่ากลับไปปุ๊บ หนูก็จะไปเรียงร้อยเส้นอย่างสวยงาม เนี่ย
ไม่กลับเสื้อก่อนใส่
เนี่ย เนี่ย อะไรเนี่ย
ต้อง
อ้าว miquella คนเดิมนี่
อืม
แปลกๆ ไปครับ
บ้าน
กลับบ้าน